สวัสดีครับ พบกับผมท็อปสมชายคาร์เซ็นเตอร์อรัญ ในคลิปนี้แล้วก็มีรถมานำเสนอ 1 คันนะครับ ก็คือเจ้า Toyota Revo 2.4e นะครับ คันนี้ก็ราคาผ่อนไม่หนักไม่เบานะฮะกำลังเหมาะในช่วงโควิดนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูสภาพรถคันนี้กันเลยครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ด้านหน้าของเจ้า Revo คันนี้นะครับโฉม Revo คันนี้นะก็เป็นโฉมปี 59 นะครับ โคมไฟนะใสกิ๊กเลยฮะ อันนี้แทบไม่มีรอยอะไรเลยนะ พูดได้เลยแล้วก็ กระจังหน้านะฮะตัวนี้จะเป็นเซ็ตโครเมียมหมดแล้วนะฮะรวมถึงตัวโลโก้เจ้า Toyota ด้วยครับ แล้วก็คันนี้ที่มีมาให้นะฮะก็จะเป็นไฟตัดหมอกครับผม นี่ไฟตัดหมอกตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพนะครับผมไม่มีพังไม่มีดับกลางทางแน่นอนพูดได้เลยรับประกันนะ มาต่อกันในส่วนของล้อนะฮะอย่างคันนี้ก็จะให้เป็นแม็กอัลลอยนะครับสภาพใหม่ๆแม็กอัลลอยนี่ก็จะมีข้อดีตรงที่ว่าสนิมไม่ขึ้นนะครับสามารถใช้งานได้นานๆเลยฮะอึดๆไปเลย มาต่อกันในส่วนของด้านท้ายนะครับท้ายของเจ้า Revo คันนี้นะครับโลโก้ก็เป็นโครเมียมทั้งหมดเลยนะแล้วก็มือเปิดเป็นโครเมียมเหมือนกันครับ โลโก้ทุกจุดนะผมทุกตำแหน่งยังอยู่จุดเดิมแน่นอนมีกันชนท้ายให้นะครับข้างล่างนี่ก็เป็นสีโครเมียมเหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่แม็กไลเนอร์เลยฮะแม็กไลเนอร์ของคันนี้นะครับก็ไม่ผ่านการใช้งานอะไรมาเลยนะฮะไม่มีรอยครูดนะครับ ซูมดูได้เลยฮะว่าสภาพใหม่จริงๆฮะอันนี้ มาต่อกันที่ภายในนะฮะอย่างภายในคันนี้เป็นสีดำนะฮะ สีดำแบบดำเข้มเลยใหม่มากๆฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันครับ พอเข้ามานั่งด้านในนะครับผมก็ กลิ่นหอมนะฮะคันนี้พวงมาลัยคันนี้นะครับก็เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะฮะสามารถกดเพิ่มเสียงลบเสียงรับสายวางสายได้นะฮะสะดวกต่อการใช้งานผมเลือกเมนูต่างๆนะ สุดยอดเลยฮะ เครื่องเล่นของคันนี้นะผมจะเป็นหน้าจอแสดงผลแบบคอมมานะฮะสามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะผมสามารถ เชื่อมต่อ MP3 ไม่ว่าจะเป็นผ่าน AUX ไม่ว่าจะผ่าน USB นะสามารถเล่นเพลงผ่านแฟลชไดรฟ์ได้แล้วก็สามารถใส่ CD DVD เข้าไปได้ด้วยครับผม แอร์คันนี้นะครับก็จะเป็นแอร์แบบ manual นะฮะแต่ก็ยังเย็นนะฮะเย็นสบายเลยแหละบอกได้เลยว่าเย็นแบบสุดขั้วเลยฮะ สามารถปรับระดับได้ปกตินะครับใช้งานได้เต็ม 100% แน่นอนมาต่อกันในส่วนของเกียร์นะครับคันนี้ก็ได้เป็นเกียร์ manual นะฮะเป็นเกียร์5 speed ครับแล้วก็จะตรงนี้จะมีปุ่ม Eco Mode นะฮะเวลากดไปก็ประหยัดน้ำมันสุดๆเลยนะฮะแล้วก็ Power Mode กดเข้าไปนี่ก็ สามารถ ขับได้แบบ แรงมากขึ้นนะอันนี้เห็นผลจริงๆนะเวลากดในส่วนของห้องเครื่องนะครับโชว์รูมรถเราก็ล้างทำความสะอาดด้วยระบบสปาห้องเครื่องนะฮะ เครื่องใหม่เหมือนมือหนึ่งเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนกรองอากาศนะครับถ่ายของเหลวทุกอย่างภายในเครื่องนะฮะเราสามารถถ่ายให้หมดทุกอย่างเลยนะพร้อม ใช้งานแน่นอน 100% เป็นไงกันบ้างครับหลังจากชมเจ้า Toyota Revo 2.4e คันนี้ปี 59 นะฮะบอกไว้ก่อนนะครับในช่วงนี้นะฮะนั่งนั่งนอนนอนอยู่ในบ้านเราก็สามารถซื้อรถได้นะครับ ด้วยช่องทางออนไลน์นะครับก็คือไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook ไม่ว่าจะเป็น Line Official ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์รถมือสองสมชายคาร์เซ็นเตอร์อรัญของเรานี่เองนะก็สามารถ จับจองรถซื้อรถกันได้ง่ายนะฮะเพราะว่าโชว์รูมของเรานะครับมีบริการส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทยนะครับผมแค่แบบนอนเล่นโทรศัพท์อยู่ในบ้านนะสามารถสั่งซื้อรถได้ง่ายๆนะฮะแป๊บเดียวนะฮะมีรถไปจอดที่หน้าบ้านกันเลยสำหรับใครนะครับที่มองหารถราคา 400,000 กลางๆนะฮะแล้วก็เป็น Toyota ที่แบบนิยมในตอนนี้นะฮะก็ สามารถเข้ามาสอบถามในเพจได้นะฮะไม่ว่าจะเป็นเพจรถมือ2สมชายคาร์เซ็นเตอร์อรัญรถมือ2สมชายคาร์เซ็นเตอร์ชลบุรีนะครับแล้วก็รถมือ2สระแก้วด้วยนะฮะแล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งนะฮะที่สามารถ search เข้าไปดูได้ง่ายๆนะฮะก็คือเว็บไซต์ SCA2 Car นะครับก็สามารถติดตามรถใหม่ๆข่าวสารใหม่ๆได้ที่สมชายคาร์เซ็นเตอร์อรัญเลยครับสำหรับใครที่ต้องการจะมาดูสภาพรถคันนี้นะฮะด้วยสายตาของตัวเองนะครับก็สามารถเข้ามาได้ที่สมชายคาร์เซ็นเตอร์อรัญสาขาอรัญประเทศจังหวัดสระแก้วทางไปตลาดโรงเกลือนี่เองนะครับอีกสาขาหนึ่งนะครับก็คือสมชายคาร์เซ็นเตอร์ชลบุรีนะครับอยู่ที่ จังหวัดชลบุรีบ้านเก่าซอย12อำเภอพานทองใกล้กับอมตะนครนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมท็อปสมชายคาร์เซ็นเตอร์อรัญด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย